สวัสดีครับทิศบิวบันจีตครับ ทีมงานครับเมื่อนี้เออเนย เมื่อนี้ครับคือเก่าเหรอครับ มาตกปลาดุกครับเมื่อนี้ คลิปที่แล้วเฮาไป ตกปลาตะเพียนครับ แล้วก็มาตกปลาดุก มาติดตามกันครับว่าสิมาน้องมานครับเมื่อนี้
หนังผมตายงานเด้อ กันบ่ได้บ่กลมหมันก็มู
ไม้ไผไม้มันบอก
ฮะ
ไม้ไผไม้มันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไม้ส่งปุ๋ยเนี่ย
อย่า กำลังแห้งครับกำลังจิตตายหนาว ครับปีนี้หนาวแห้งครับปกตินี่หิมะเต็มปีนี้เพราะท่านเห็นหิมะเลย ไปครับถามเบิ่งเบิ่งกันยุด พุ่นครับ บรรยากาศยามแลงครับ เบิ่งครับทีมงานกำลังพากัน <coughs> แต่งเบ็ดครับ เมื่อนี้ผู้ใดสิเป็นผู้เปิดหัวเด้อมื่อนี้เด้อ
ปู่ว่าเดี๋ยวนั่งนี่ปู่แล้วเปิดแบบแล้วมาก็ดีแล้ว
ผู้ใดเปิดหัวก่อนมื่อนี้ ป๊าดฟังคุณคือเป็นตะเป็นนางดีแท้เห็นไหม
ยังไงท่านดียังไงที่ดี
เอ้าสิเป้าลูกเบียดไหมทางขึ้นลงแล้วฮั่น เป้าลูกเบียดก่อนนี่นี่
สาวของมูนั่น
ได้เหรอ ควางกัน
ของก้อนงู
<laughs>
ของเพิ่นน่ะ เรื่องปกติแล้วนั่นน่ะ
เอ้ยเอาเงี้ยเบิ่งกันเอาเงี้ยเบิ่งกัน ไปสิตำตากันเลยเฮ้ย เอาเบิ่งดูปีศาจแดงว่ะ
เรียกแม่เรียกแม่โว้ย
นี่ครับเงี้ย
นี่ไปบอกเขาไร
เช่นปัว
ไม่อยาก
เอาไม่แลกเลยเด้อ
กาว่าคอยเอาขึ้นบอมเอาขึ้นไปเอาขึ้นเอาขึ้น
อืม
โอ้อร่อย
ตึกตักบ่ยัน ฮะ ถือกว่า
หนวดหมด
โอ้ยเราจะตามให้อีก
ไหนสองหนังนี่เป็นไหน
ไอ้
โอ้
ก็เดี๋ยว
ปิดเบรกเด้อปิดเบรกเด้อ ตัวใหญ่ดิเนี่ยตัวใหญ่ดิเนี่ย
นี่หนานี่
ว่ามันเห็ดเหล่นไหมว่าหันไหม กดว่าจะกดท้ายแล้วก็เลยส่องจิตส่องใจว่าหัน เย็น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 
ปลาดุกปลาดุก เบียกวันนะซื้อ เบียกหวานโพด
อืมเกียร์ใส่ เออคือนั่นขึ้นแท้
เรียนเนาะงอใจเย็น
เต้ใจเย็นเฮ็ดไปแม่ปลาดาวบ่
ต้องอยากเห็น ต้องใจเย็นต้องอยากเห็น
รุ่นครับว่าจะตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่ามาถือค้อนหรอไปนี่
ผมเป็นยังไงดอกขอหางว่าคิดว่าก็ไปหางว่า
โอ้เกาะกลางเกาะสัน มาครับปลาดุก อ๋อ ขันหักโป๊ะ ขันหักโป๊ะ
นี่
นี่ครับปลาดุก
งามอยู่
โอ้ใครอยู่เกาะอันนี้บ่หลุดดอกเขาเลิกอยู่
โอ้ยปลาเนี่ยไม่ค่อยหลุด
ว่าปล่อยเสียบมันหรอเกาะมือ มาแล้วครับ เสี้ยนบอมมากกว่ามูเลยมือนี่ สมกับเสี้ยนปลาดุกอยู่ แต่เพี้ยนบ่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 มันเสี้ยนมันมาทางกัน
เอามาดิสาวน้ำ
ไอ้ถือไปถามมามา
เชื่อเชื่อ
โอ้ย
เดี๋ยวละ เกี่ยวมึงเลยเหรอ
หันละ
เอาใส่น้ำก้อนถังอ่ะ
ฮะ
ใส่น้ำก้อน ยังเอาปลา
เก่งนี่ก็โบด่าคนเดี๋ยวจะเฝ้าหันมาเด้อ
โอ้มันเอาทุก กินได้ยาผลละ
มามาหน่อยดิ มันอยู่หนาๆนี้
เบิ่งเบิ่งสาดกันยกขึ้นเบิ่งกันนะ มันคือปลาอหย่างบาดเฮาฮะ
ปลาข้าว
ปลาข้าวบ่
แต่ขันแปลภาษาอังกฤษก็เป็นปลาดุกนี่แหละแคทฟิช
โอ้ใหญ่อยู่เด้อเนาะซ้ำนี่ ถึกเบ็ดกันไปใส่เบ็ดอยู่น้ำหน้าถึกรุ่นนี้โอ้ย
ห่วยแง่คัก
ใหญ่ ผู้ใดได้ปลาดุก เหม็นมาได้ ดุกกี่ดีพอ แม่ประกันแย่งว่ะ แม่นเบ็ดของกันมาซิบ่
โอ้เบรกมันหนามันเลยเบามันเลยบลัด หนักอยู่แล้วก็ ใส่ง่ายอยู่หรอ
หันว่าบอกก็ได้เอาขึ้นเถอะ
ใส่ง่ายอยู่
โอ้
มันไก่เลย
โอ้เป็นตัวตัวใหญ่อยู่ ก็หางวะ
มากกว่า กิน
ก็ปากกินแล้วเอาเลย
เพราะมันเบาหรอแม่มันกิน
ปลาดุก เอาขึ้นมาทำไม เอาขึ้นไล่ตัวนี้
ของแท้เนาะ
ขึ้นไล่มาคือหมู
โอ้สภาพมันเบาหรอแม่มันกินขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากัน
เออ
คือไล่แถคนตัวอื่นมาไล่ปะนี่
ไล่ทำทาย
เออ
สภาพมันคือเบาแล้วอ่ะ
มาเราเด้อเขามาเราเด้อโป้เอ้ย <laughs> ไม้เนี่ยเขาได้หมดทุกคนเหรอที่บ้าน
ไปเอาอยู่หันเรามองว่ามันทิ้นเจ้าของเรา
แม่นบ่
เออ เออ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 
ปักมือเด้อ
อีหยังนี่ โอ้ สองดวงว่ะสองดวง
มาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
ขี้มือใส่บะอย่างนึง
ยัง ในกระเป๋าครีม
มันเข่าสองดวงว่ะ เออออกแล้ว โอ้
ไป
เจ้าเย็บมาทาข่อยไม่ได้คนข่อยบ่ได้ยังไง
โอ้โทษ
เสียหายละติ
โทษเขาละวะโอ้
โทษเจ้าแล้ววัดที่นี่
เอ็งสั่นสิ
ตัวเด็ดไหม
เขากระทายพระเอกอะเนาะ
พระเอกแม่พระเอกในงานไหม
เอองั้นไหนงั้นนั่นเนาะ
เอ้ย เฮ้ยใหญ่ก็มั่วอีกว่ะ
เออถ้าคนดังอะเนาะ
เอาอีแล้วเพิ่นว่า
เวียดเมียนยิงออกดีครับ ก็ได้ป่าว่าตัวหวงเนี่ย
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนดวงอีกแล้ว <laughs> ดวงมันน้อยมาป่อแล้วมาติด เอาติดหยังน้อง แม่นบ่ นั่นเด้ติดแล้วเด้ ว่าบ่ติด
เอาเอาเลยดิ ปลาดุก
แม่มันกินเอาบ่
โอ้ ปลาดุกปลาดุก ฮะ
คือร้อยแบงค์สันวัน
ปลาดุกขอหางไหม
บ่ว่ากินเลยวะ
กินบ่ มันคือบ่ต้อง
มันมาไงเด้อ
กระเงี้ยงบ่
ปากแง่งหน่อยติ ว้าย <laughs> ยกมากันดูนี่วะ
มันหักออก
นี่ครับนี่ครับเนี่ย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 หัวมันหัวปลาไหลหัวปลาไหลปลาไหล
มันคือไปกันสิ
โอ
มันง้าวหักออ้กทีเดียว
บ้า
ก็ไม่
ขอบไหม มันคือเรียนแม็กซันมันแล้ว
เชือกแม่มันก็ขาด
เอียงล่ะ
กระดาษ กระดาษปะไหนอีกวะ
ฮะ ฟันได้วะเกือบล่มมั้งหัน โอ้มันของเอียงมันคือเรียนฮะแก
ไม่
ฟันได้วะ
ปะไหนกับปะดาบแบบคักคนนี้
ป่าไม่ได้เรียนของหิน
มุดแล้ว มุดแล้วสู่เยอะน่ะ
สัว
ปะไหนกับปะดาบ
ปล่อยแกเนี่ยขันแม่ป่าร้อยป่าเลย
ป๋าเต็มยุบยุบ
แดงไหน
ของไหม
ยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับ
ปลาหยังเหรอ ปลาดุกไงวะ
ไปไหมวะ ว่าเคยได้ไปไหนไงอยู่นี่ดิ
โอ้ เสือครับเสือครับ
ปะไหนไงอีกวะ
เรียนท่าเรียนด้วยคน
ปะไหนกับปะดาบเลย
น่ายอมเลย แข็งพวก
ก็หางแล้วแบงสิ เนาะเอาดิท่านขึ้นน้ำไม่ใช่ปลาหยังไหมเฮ้ยหยังมาหันคือเต่าแท้
โอ้
ปะไหนไง
ว่าคือเต่าไหมหันไหม
ปะไหนกับปะดาบเลยนี่ไง
หันเต่าอีหลี
ปลาดุกหัว
ปลาดุกไงดิ ต้มดำนี่คือ
ตัวดำ
ว่าคือเต่าไหม นั่นนั่นเต่าอีหลี
ปลาดุกไง
ปลาดุกไงปอด
ขอหางมา
เราเนี่ยเอามาใส่ไหมบอมเอาแถวคลิปมาขีบปลากันบอม
ขอหางมา เอากระสังมีกระสังบ่
เอ้ยก่อหางนี่นี่ปล่อยปล่อยเล่นกันปล่อยมันเล่นดิ แม่งดุกไงครับดุกไง
เนี่ยบางนี่แหละ
ปอด
ที่ผักได้ผักทั้งไรโอ้เสียกนี่
ลงไปจกกับปากได้บอม
ทำเลยใส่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 ถุงมือจับเลย
ฮะ
ใส่มือจับมาเยี่ยมเลยเออ
ปอดที่โทษ
จับสายมันเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาให้ใหญ่เอามัน
นี่แต่หินแต่บอม
เดี๋ยวนะผมยังเดี๋ยวนะ
เอานิ่งๆเด้อจกปากเลยจกปากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมุดวะ
จกปากจกปาก
อันนี้โอ้สายขย้อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เบ็ดอยู่เกาะมือ
เดี๋ยวเฝ้า
เบ็ดอยู่เกาะมือ ยัดใส่เบ็ดลงบัน
เอ
ปอดลุกไงครับ
อ โอ้รุ่นบักบัวนี่นี่
ปอ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ด
ถ่ายรูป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 
คิปเปอร์คิปเปอร์
ปอ
โอ้
ด
หน่อยก็โอ้มันอ้วน
เยี่ยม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 
โอ้โหมันกี่โผล่เนี่ย
เออตัวนี้มันยาวกว่า
เอากันเนาะ
ไม่
ปอดที่โทษ
ดวงเบ็ดผู้ใดบุญหลุดออกนี่
เออ
ให้มันกินอ่ะจนหลุดออกอ่ะ
ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปแม่
เดี๋ยวเขาอยู่หางคุณไหม
เออเหม็นปากมันคักว่า
โอ้ ปากมันเน่า
ดวงเบ็ดนี่ กราบตัว
ปากมันเอาปากมันเอาดิ
เห็นบ่ไอ้ดองเบ็ดข้าอยู่
เออเห็นเห็นเห็นปอดหลุด
โอ้สูสีอะปวดซ้ำกันคนละนี่
เงากว่าว่ะ
แกะเบ็ดออกไหมมันดีดดีดกัน
เงากลัวตัวปวดมันนะนี่
เออมันอ้วน
เพราะปวดมันอ้วนตัวนี้มันเงา
ปอด
แกออกง่ายๆนี่เกี่ยวว่าหลุด
แกะออกง่ายนึงบอมหัน
ฮะ
เอามือดึงขึ้นออกเลยว่างานเกียบหลุด
แกะออกง่ายนึงหันดวงเบ็ด ปอดตัวใหญ่
มันเหนียวอยู่เดี๋ยวเอาดวงเบ็ดเหนียว
เอานี่โปรดวงนี้ไปเปลี่ยนโปรค่อยแข็ง
หัก
อ่าฮะ
ว่าหัก
บ่หัก
ล่าบ่
โอ้
ล่าบ่ล่าล่า
ขางนี่หักอยู่นี่
ปอดจากโลเหรอกิปเปอร์จับขึ้นเบิ่งกันนะบาน
แนวสั่งที่ใส่มัน
อ้วนเดี๋ยวว่าเนี่ยลงหน้าขึ้นมานี่เนาะ หน้าขางนี่
มาแม่โป้
ดุกไงครับปลาดุกไงครับ
มันห่างเหรอวะคิปเปอร์มันคือว่าหนีวะ
มันบ่ลง บ่ได้ ปอดจากโลนี่กาวา
สาม
ยกยกก็ขึ้นกันนะ
สามวะ
ปอด
ตอนนั้นมีรูปอยู่เดี๋ยวก็รู้ดอกไอ้มันเปรียบรูปด้วยกันตอนนั้นสั่น
หัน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 เอามาเอาปื้อ
ตัวนี้เงาไหม
ตัวปัวมันสั่น
เออ
สั่นกว่านี่ตัวนี้มันเงา
เบิ่งมึง โอ้พี่ไหม
ปอดสับขาครับ
ตาม ตามคิดดี
เออ วานหลักวานหลัก
ถ่ายถ่ายรูปนั่นได้ไหม
เอา
วานหลักค้อนไหมไหม
กดถ่ายรูปได้เยอะด้วยหัน
ถ่ายหลายรูปด้วยแต่ว่าจักจะขึ้นว่าขึ้น
เขินมันคือเรื่องเองของมัน
แต่สีแม่นจะถ่ายหลายด้วยเอา
ถ่ายน้ำเนี่ย
พูดนะเอามาผม
เกี่ยงวะ เอาไว้พอแล้ว
มาไปใส่ทางคุณใส่ทางคุณ
เอาทางมันมีปลาเราไหม
ว้าวว้าวว้าใส่ทางนี้
โอ้สาวมีปลาอยู่วะ
เอาคนละอย่างสิ
เออ
เอาไปใส่ไม้
โอ้ มันถึงไม่ได้ตั้งกันหลายด้วยกับไอ้ไทย
ลืมข้าวว่ามีปลาตะเพียน
เฮ้ยอีหยังนี่
เอาเป็นไหนเป็นไหน
เอาอย่างมากคือดังแกดแกดแต่ว่าเพื่อนเขาไปฝาลงถังเนาะ
โอ้เอากันวะ
นี่ครับ
เอากันนั้นหอดเวลาเลยเด้นี่
เอา หอดเวลาแล้วครับเพื่อนนี่ก็มาแล้วครับ
ทำแล้วบ่
มันหอดเวลาแล้วช่วงนี้ละปลา
เสียนโปครับเสียนโปครับ
บัวเขาจะ อยู่ได้นี่
ทำกันแล้วโป้คู่กันเอา
คู่กันบ่
คู่กันคู่กัน
เออ
คือว่าเสีย
สู้ฮักแท้สู้ฮักแท้ กำลังมั่นครับกำลังมั่น
เออเดี๋ยวมาใส่ข้อบนแขนแล้วกูเปื้อนกันต้องหันเลย
โอ้ไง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 
เอา
โอ้ไงวะ
ไงปะ
ไงไงไง ตัวงามอยู่
มาแล้วมาแล้วปิโปมาแล้วครับปิโปมาแล้ว
หนึ่งวันมันมาน้ำมู
โง่สิเมียอะไรเจ้าของยังได้เด้
กลับเลยบ่
กลับเลยแล้วได้ตัวนี้ อู้ยังออกไปอีกอยู่ อู้ก็หางอีกแล้ว
ยังคือกัน
ไงอยู่ไงอยู่
งาม เปลี่ยนถุงเงาหันอย่างเงี้ย
เพราะ
ยกขึ้นรถได้พวกเอาบ่ไหวเลยนี่
โห เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปลาขึ้นน้ำก็นึงกันลังนะเดี๋ยวนี้ ไปเอาเอาเอาไอ้แก้วนะมาแล้วครับมาแล้ว
เปลี่ยนถุงเงาหันอย่างเงี้ย ไม่ได้นี่นะ
เบ็ดกอมือเด้อระวังเด้อ น้อยน้อยก็ตัวนั้นอยู่
โอ้หน่อย
น้อยก็หลายอยู่
เขาของบอม
ปล่อยหลุนเพียงวะ
เขาของบอมนะ
ใหญ่กว่าของบอม
ไงไงของบอม
ไงกลัว
ร่องร่องของเบนมาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองแต่ตัวนี้ใครวะใครเต็มท้องเนี่ย แต่รอบนี้มันจะเงาๆเนาะ
นี่
เออปลาคือเงี้ยว่ะ
แต่มื้อนี้มื้อนี้ใส่ไงรอบรอบก่อนมันจะตัวหน่อยดิ
ปลาครึกว่ะ ตะกี้ปลาแม่ปลาแม่ไหม
มันไข่อยู่ตอนนั้นมันเริ่มดี
ปลาแม่ตัวทนชุ่มสันๆนะ
เศร้าไข่แล้ว
เนาะ
มันมาว่างใครไว้นี่เนาะ
ถ้าสุดแหลกเลยนี่
ใช่ละครีม
เดี๋ยวล่ะ
มันจะขี้เปิด
ว้างมันใส่วะเดี๋ยว
มันจะขี้เปิด
นั่นๆอยู่ในกระเป๋าบอมอันหนึ่ง
บ่เชี่ยไม่เป็นก็ผู้นั่นยิงนั่น
อันนี้กระเป๋าเมีย
บ่ว่าบ่
มีตาตัวนี้ก็สิประมาณวาง
เนี่ยมันเอามันได้มั้ง
โล
โล่ครับโล่ตัวนี้โล่
ปลาดุกอะ เนี่ยได้ปลาดุกอยู่ไหม
น้องมาตีดีน้อง
เนี่ยมามึงเนี่ยกูจีกันเดี๋ยวลอกพวกไปกัน
อันนี้ประมาณ
พี่จะลุ้นสุดแหลกเลยเบียน
ตัวนี้ประมาณ
ตัวใหญ่ตะกี้
รุ่นนี้เนาะได้
เออมันจะดุนนี่
สามสี่จักโลบ่มื้อนั้นของอันโปได้มื้อนั้น
ตัวใหญ่อะ
เออ
ไม่ได้สั่งวะ
บ่ได้
สั่ง
ไล่ๆกันนี่สามสี่บ่ขาด
ไล่ๆกันนี่ละ
ประมาณสามสี่โลครับตัวนี้ผมโดนครับ
แต่บ่ใหญ่ซ้ำข่อยอะ
โอ้โหมันได้อ้วนตรงตัวเงา
กินปลาสองตัวนะ
กินปลาในสองตัวเนาะ
ไอ้กลับบ้านเลยนอน
ปลา
กลับไปเว้นอยู่แบบนี้
ถังแตกแล้วแม่
ขีบปะได
ตีให้มันมาปวดอยู่
ช่วงเวลามันเลยได้ตอนนี้
โอ้ถังแตกแล้วครับพูดนะ พูดนะ สี่ตัวครับอยู่นี่ปลาดุกไม่ผิดหวังเลยครับเมื่อนี้
ว้าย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 
โอ้ยตามกันดิ
อ้อยบ่จะพ้น
ว้ายว้าย
หามุกอยู่เกี่ยวกับน้ำ
โอ้โป๊ะโป๊ะปิดฝาโป๊ะ ครับผลงานมือนี้ครับ สิพานกลับแล้วครับ ฝากติดตามช่องทิศบิวบัญชีนะครับเด
เปลี่ยนดวงไม่เปลี่ยนอัน้นั้นไม่ได้การเลยว่า
อ ช่วงนี้บ่ค่อยมี แนวลงมาให้พี่น้องเบิ่งครับ
ปลาแล้ว
มันหนาว ก็เลยห่างๆครับได้ลง ทางสิพยายามลงให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ครับ ช่วงนี้มันหนาวมันออก
ได้
ไปหาหยังก็ ลำบากครับ
จริงอ่ะผ่านเอาเลยเรื่องนี้